สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวโรดิโอนะครับ ปี เก้าหก ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นโรดิโอดากอนนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับแน่จริงป้ายดำป้ายดำน่าจะซีดนะแล้วก็เลยไปขนส่งแล้วก็เปลี่ยนป้ายนะ หลังเล่มไม่มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ รถคันนี้ซื้อสดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์เจ้าของถือมามือเดียวตลอด อ่าตั้งแต่ เก้าสิบหก นะฮะ ตั้งแต่ปี เก้าหก นะฮะ ยันปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วฮะ ตอนนี้นี่ รถสวยๆเลยนะฮะ สีสัน ถือว่า จะเต็มร้อยเลยนะฮะ สีสันนะ ไม่น่าเกลียดเลยนะฮะ ถือว่าสวยงามเลย นี่ รถรอบคัน คัสซีพ่นกันสนิมมาแล้วนะฮะ คัสซีไม่มีหักไม่มีดามครับ <coughs> อ่า ตรงนั้นสวยๆเลยนะ ตำหนิของ tfr ถ้าจะมีก็จะมีข้อนี้กับข้อฝั่งนู้นนะ สวยๆเลยนะ ช่วงล่าง นะภาษีหกแปดนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ นี่สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะ แผงประตูเดิมโรงงานนะ หายากนะ นี่ ภายในสวยๆ เบาะนี่พอดีสื่อสารกับ คนทำเบาะผิดหน่อย แต่ก็ได้ใหม่หมดเลยนะจริงเบาะตรงนี้มันจะขาดนะฮะ แต่มันจะเป็นแดง เป็นแดงเป็นดำอย่างนี้นะฮะ ของเดิมมา อ่า อันนี้ก็เลยหุ้มใหม่ให้หมดเลยนะฮะ นี่ก็สามพันกว่าหุ้มใหม่นะ นี่ติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ เครื่องเหมือนเดิมครับ ทีเดียวติดนะฮะ นี่ เครื่องทีเดียวติดเกียร์โฟใช้งานได้ปกตินะฮะนี่ฮะ นี่เกียร์โฟใช้งานได้ปกติ นี่ นะฮะ อ่า เกียร์โฟใช้งานได้ปกติครับ ฟิล์มก็ใหม่ๆเลยนะฮะฟิล์มใหม่ๆ ฟิล์มยี่ห้อเดียวกับ ดีแม็ก ผมนะเป็นฟิล์มเซรามิก เครื่องนิ่งๆนะครับ หน้าเดิมนะฮะ หน้าเดิม มีโป๊ตรงนี้นิดนึงฮะไม่มั่นใจว่าอะไรมานะแต่ข้างล่างเดิมหมดนะครับ นี่ ข้างๆอะไรเดิมนะ นี่ข้างๆหน้าเดิมแก้มเดิมหลังเดิม นะ เครื่องตัวนี้เนี่ยแทบไม่มีระบายเลยนะน้ำมันเครื่องพ่นอะไรไม่มีแน่นอนนะระบายยังจะไม่มีเลย เสียงเครื่องก็นิ่งๆนะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม สนใจยังไงติดต่อได้ครับโอเคครับผมครับ